Pai Sightseeing พามาดูวิธีการย่างไส้อั่วของร้านยายปี๋จังหวัดลำพูน เพราะช่วงนี้อยู่ในช่วงที่มีการระบาดใหญ่ของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ควรเลือกรับประทานอาหารที่มีสมุนไพรเป็นส่วนประกอบ นั่นก็คือ พริกแห้ง กระเทียม ขมิ้น ข่า ใบมะกรูด หอมแดง ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นสมุนไพรที่อยู่ในไส้อั่ว มีรสชาติเผ็ดร้อน ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายดีขึ้น เมื่อเดินเข้ามาภายในร้านจะเห็นว่าทางร้านไม่ได้จำหน่ายแค่ไส้อั่วเพียงอย่างเดียวเท่านั้น ยังมีแคบหมูไร้มันที่เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆให้ทดลองชิม นอกจากนี้ยังมีน้ำพริกหนุ่ม น้ำพริกตาแดง หมูยอ และอื่นๆอีกมากมายให้เลือกซื้อ แต่วันนี้ต้องได้เคล็ดลับวิธีการย่างไส้อั่วจากร้านยายปี๋ รอตามไปดูกันนะคะ สิ่งแรกที่เห็นเลยนั้น ทางร้านจะย่างด้วยเตาถ่าน ไส้อั่วจะมีลักษณะเป็นแท่งยาวๆ ต้องใช้ความพิถีพิถันในการย่างคนย่างต้องใส่ถุงมือ ปิดหน้าปิดจมูก เก็บผมอย่างมิดชิด เพื่อรับรองคุณภาพว่าสะอาดปลอดภัยได้มาตรฐาน เวลาย่างต้องย่างให้เกรียมนิดๆ จะทำให้มีกลิ่นหอมชวนรับประทาน จะสังเกตว่าทำไมต้องใช้ไม้แหลมๆจิ้มลงไปที่ไส้อั่ว เขาก็บอกว่าไม่ต้องการให้ไส้แตก ใช้เวลาย่างประมาณ สามสิบ นาที หลังจากที่ย่างเสร็จ ทางร้านจะจัดใส่แพ็คถุงสุญญากาศ เพื่อเก็บกลิ่นและยืดอายุเก็บไว้ได้นานขึ้น วิธีเก็บรักษา หากเก็บไว้ในตู้เย็นธรรมดาอยู่ได้นาน หนึ่ง สัปดาห์ เก็บแบบแช่แข็งจะอยู่ได้นานถึง หนึ่ง เดือน ทางร้านมีบริการจัดส่งทั่วประเทศ ราคากิโลกรัมละ สี่ร้อย บาท โทรมาสั่งได้ตามเบอร์ที่ขึ้นนี้เลยค่ะ
นี่การทำไมไม่เอาอันนี้ไปด้วย
ชอบแบบอย่างนั้นอ่ะมันดูมันกรอบ